ที่นี่ The Common ปลวกแดง บ้านเพื่ออนาคต for your future The Common ปลวกแดง แม่น้ำคูซอย1 ตั้งอยู่ที่จังหวัดระยองค่ะ พื้นที่ 20 ไร่เศษ โครงการจัดสรรขนาดใหญ่ 142 ยูนิตเลยนะคะ ทางโครงการมีรปภ.รักษาความปลอดภัย และกล้องวงจรปิด CCTV 24 ชั่วโมงเลยค่ะ พื้นที่ 20 ไร่เศษ มีบ้านเดี่ยวและบ้านแฝดในรูปแบบโมเดิร์นพรีเมียม สวนสวยกว้างมากขนาดใหญ่สไตล์อังกฤษเลยนะคะ ที่นี่จะเป็นบ้านเดี่ยวค่ะ ทุกแบบ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถนะคะ ส่วนนี้จะเป็นบ้านแฝดแบบแพชชั่น ว้าว กว้างมากเลยค่ะ และนี่จะเป็นบ้านแฝดแบบเพลย์นะคะ บ้านเดี่ยวแบบพีซเราจะมีทั้งหมด 12 หลัง บ้านแฝดแบบแพชชั่นเราจะมีทั้งหมด 20 หลัง และบ้านแฝดแบบเพลย์แบบในรูปนี้นะคะ เราจะมีทั้งหมด 110 หลังค่ะ การก่อสร้างและวัสดุมาตรฐานใช้แบรนด์คุณภาพชั้นนำ ถนนกว้างมากเลยค่ะ 12 เมตร และยังคิดเพื่ออนาคตโดยการวางสายไฟและสายไฟเบอร์อินเทอร์เน็ตลงใต้ดินทุกหลังเลยค่ะ ลดความไม่มีระเบียบของสายไฟ เพื่อเพิ่มบรรยากาศโปร่งโล่งสบายตา ในคอนเซปต์บ้านเพื่ออนาคต for your future บ้านทุกๆแบบมีพื้นที่จอดรถในร่ม 2 คัน ทำเลคุณภาพใกล้แหล่งการค้า โรงเรียน อุตสาหกรรม โรงพยาบาล โรงงาน ห้างสรรพสินค้า เดินทางสะดวกมากเลยค่ะ ซื้อไว้อยู่เองหรือจะปล่อยเช่าก็ได้นะคะ บ้านที่ดีตอบโจทย์มากเลยค่ะ บรรยากาศเป็นส่วนตัวสุดๆไปเลย เพื่อคุณภาพชีวิตของผู้อยู่ผู้อาศัยที่ตรงใจคุณ เลือกโครงการเรานะคะ ที่นี่เดอะคอมมอนปลวกแดง แม่น้ำคูซอย 1ค่ะ มาค่ะ จะพาไปดู ที่นี่คือบ้านเพลนะคะ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถค่ะ บริเวณนี้จะเป็นเคาน์เตอร์ครัว จัดอยู่ได้ดีมากเลยนะคะ ห้องโถงโล่งสบายมากๆเลยค่ะ กว้างมากจ ริงๆ บ้านที่เย็นมากเลยนะคะ ใช้อิฐมวลเบาทั้งหลัง ว้าว จะทำกิจกรรมดูทีวีหรืออ่านหนังสือ มุมนี้ก็สะดวกมากเลยนะคะ บ้านของเราแทบไม่ต้องต่อเติมเลยค่ะลูกค้า กว้างมากเลยนะคะ จัดสวนหย่อมไว้เป็นระเบียบเรียบร้อย ทางโครงการของเราสะอาดมากๆเลยนะคะ กับที่นี่โครงการ The Common ปลวกแดงแม่น้ำคูซอย 1 ค่ะ